กลับไปบ้านน้ำท่วมแล้วมั้งกลับไปบ้านไม่รู้จะมีบ้านอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวถ้าอยู่ไม่ได้กลับมาอยู่บางพลีเลย ไม่ต้องรีบกลับก็นะครับอยู่ได้นะครับไม่รีบกลับก็เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวได้รับของฝากกันนะครับญาติธรรมที่นะครับลางานมานะครับอยู่งานมาก็นะครับอยู่ให้เต็มที่เที่ยวให้เต็มอิ่มนะครับนะครับบางพลีมี มีดอกบัวห้าดอกหนึ่งร้อยบาทนะครับถวายหลวงพ่อโตด้วยกันไม่แพงครับ เราต้องรอกันเป็นปีนะครับรอเป็นหน้าอีกมากมายนะตกน้ำนะครับเตรียมตัวนะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับใกล้จะถึงแล้ว นี่ออกทุกช่องเลยนะครับออกทุกช่องเลย ดีๆนะครับผมอธิษฐานดีๆโยนให้แรงนะครับโยนให้แรงโยนให้ถึงนะครับที่เป็นธรรมจักรหมุนนะครับหลวงพ่อโตอยู่ตรงที่ธรรมจักรหมุนนะครับที่ธรรมจักรหมุนนะครับอ่า อธิษฐานดีๆนะครับ เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวที่มีสมาชิกด้วยนะครับผมเตรียมตัวนะฮะ เตรียมตัวนะครับ โยนไปให้ถึงธรรมจักรเลยนะครับ ธรรมจักรนะครับหลวงพ่อโตอยู่ตรงนั้นครับผม
แล้วในซุ้มล้อในเบื้องต้นนะครับในในล้อแม็กตรงนี้ถ้าเกิดผมผสมดินมาแล้วครับติดนานยังครับ ถ้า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 สองพันห้าครับราคาจะ
ถวายถวายเป็นมงคล
นะครับมันโรยเมื่อคืนนี้นะครับ มาไกลเพราะมารถไม่ได้มาไม่ทันน้ำท่วมนะครับ ไปนะครับบูชากันนะครับไป ไปติดต่อคณะกรรมการด้านในนะครับหน้าพระอุโบสถนะครับก็มีนะครับ คนบูชามากมายเลยเป็นพระพุทธรูปอยู่ในพระอุโบสถนะครับ นะครับหลายขนาดเลยนะครับองค์เล็กองค์ใหญ่ก็นะครับไป ไปบูชากันนะครับไปติดต่อทางด้านกรรมการนะครับ ท่านใดที่จะอยู่รอบที่สามนะครับหรือขึ้นมาใหม่นะครับยังไม่หมดนะครับท่านอาจจะเห็นดอกบัวที่อยู่ในคลองนะครับในคลองหน้าวัดนะครับอาจจะคิดว่าหมดแล้วยังครับอีกหนึ่งรอบนะครับใครอยู่ถึงสามรอบเนี่ยถือว่า ได้บุญเยอะเลย
ใช่ ในเรื่องของเรือนะแก้วนะครับแล้วก็จะมีอบตอีกห้าแห่ง
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นเจ้าของงบประมาณนะคะ
นะครับ
จังหวัดท่านนายอำเภอท่านนายกเทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านสมาชิก องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นทุกท่าน ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารโรงเรียน
สาม สอง หนึ่ง
ปรบมือดังๆเลยค่ะ กิจกรรมนี้ก็คือกิจกรรมที่ถูกต้องแล้วนะคะและเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่มาก
วันนี้ไม่ว่ากันนะ ไม่ว่ากันนะอยู่ตามสมัยก่อนย้อนไป ไปใต้ตอนฝั่งแล้ว บ้านกำนัน ย้อนมาแล้วเป็นผู้ว่าทุกคนนะครับ ตำรวจแล้วผู้ปรับก็เป็นผู้การนะ ผู้ใหญ่กำนันเป็นดาราใครมาบ้าง เป็นผู้การนะ ผู้ใหญ่กำนันเป็นดาราใครมาบ้าง ของผู้ใหญ่บ้าน
เลย
รักษาตัวด้วยกำนันใหญ่ดีเรื่องทะเบียนรถ ด็อกเตอร์บุตรสำนักงาน
นะคะ
บางแก้วมาแล้วหรือเปล่าในเทศบาลเมืองบางแก้วครับ ก็บรรดาขอบคุณผู้อบตครับผู้ใหญ่กำนันที่มารวมกันเป็น ขอบคุณท่านนายอำเภอด้วยท่านนายอำเภอสมศักดิ์แก้วเสนาย้ายไปหรือยัง นายอำเภออยู่เปล่าท่านนายอำเภอสมศักดิ์แก้วเสนาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร เจ้าหญิงปนัดดาแล้วก็ บางแก้วมาแล้วก็เปล่าในเทศบาลเมืองบางแก้วครับ มาย้ายไปหรือยัง นายอำเภออยู่เปล่าท่านนายอำเภอสมศักดิ์แก้วเสนาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร หมายเลขที่ มาไม่ได้ แล้วที่กับนี้เป็นที่ตามนะ ผู้ใหญ่กำนันที่เป็นดาราใครมามากเลยมากันหลายท่านหลายคนเลยนะ โมทนาสาธุบุญรักษาดูแลช่วยกันต่อไป บางแก้วมาหรือเปล่าในเทศบาลเมืองบางแก้วครับ